ผมสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของพระเครื่องฮะที่ราคาแพงกันมากๆนะฮะ อย่างเรานั้นก็คงเห็นเพียงแค่รูปภาพเท่านั้นนะครับผม พระเครื่องดังนะฮะราคาแพงที่สุดหลักล้านบาทนะฮะพระเหรียญพระปิดตาพระกุฮะพระรูปหล่อฮะพระเครื่องราคาแพงที่สุดประเทศไทยครับผมนะฮะ พระเครื่องดังๆฮะ พระองค์สวยๆฮะเช่นพระล่วงลางปืนนะครับผมนะหูยานจังหวัดลพบุรี พระรอดนะฮะกุวัดมหาวันนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ส่วนพระเหรียญที่แพงที่สุดก็คือปัจจุบันนะฮะน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนะฮะวัดพระญาตินะฮะแต่เนื่องจากมีหลวงปู่ไข่ฮะซึ่งหายากและคาดว่าสร้างแค่ประมาณเจ็ดสิบเหรียญเท่านั้น จึงทำให้เป็นเหรียญพระสงฆ์นะฮะที่แพงที่สุดนะครับผมนะฮะ ก็คือเหรียญหลวงปู่ไข่ฮะวัดเชิงเลนนะฮะราคาเหรียญที่แพงที่สุดในโลกนะฮะสูงถึงยี่สิบห้าล้านบาทเลยทีเดียว ในโอกาสนี้ครับผมนะฮะได้นำองค์ดังๆฮะองค์สวยๆกับสิบพระเครื่องนะฮะ สิบพระเครื่องดังราคาแพงฮะมาให้ชมกัน สิบอันดับพระเครื่องนะที่หายากและราคาแพงที่สุดนะฮะ แพงที่สุดถึงที่สุดนะฮะมีเงินก็ใช่ว่าจะมีมีครอบมีไว้ครอบครองได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับที่สิบครับผมนะฮะพระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมฮะวัดหนองโพพิมพ์นิยมนะฮะหลวงพ่อเดิมก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะที่มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่านมาก พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนั้นนะฮะมีการสร้างครั้งแรกที่วัดหนองหลวงนะฮะโดยการเทหล่อแบบโบราณนะฮะต่อมาก็ได้มีการสร้างแบบพระรูปเหมือนนะฮะอีกโดยวัดหนองโพฮะและได้ให้โรงงานนะฮะทำการปั้นขึ้นนะฮะ ที่กรุงเทพนะครับนะฮะพระรูปเหมือนรุ่นนี้ฮะเป็นรุ่นที่นิยมกันมาก ในสังคมนะฮะผู้ที่นิยมพระเครื่องฮะนับว่าเป็นอันดับสองฮะรองจากพระรูปเหมือนของหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานนะฮะ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมฮะพิมพ์นิยมนี้ฮะสร้างด้วยกันสองเนื้อคือเนื้อคือเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองเหลือง อย่างไรก็ตามนะพระรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพิมพ์นิยมนี้ครับผมฮะราคานั้นก็สูงถึงหลัก แสนบาทนะฮะและอาจถึงล้านบาทเลยทีเดียวครับ มาต่อกันเลยครับผมนะฮะอันดับที่เก้าครับผมนะฮะพระเครื่องที่มีราคาแพงที่สุดอันดับที่เก้าก็คือพระรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หลวงพ่อเงินเป็นพระเกจิอาจารย์นะฮะที่มีประชาชนนับถือเลื่อมใสศรัทธาฮะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ พระเครื่องหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานนะและท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะฮะของพลเรือเอกนะฮะพระพระเจ้าบรมวงศ์เธอฮะพระเจ้า อาภากรเกียรติวงศ์นะฮะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงพ่อเงินก็ได้สร้างพระรูปหล่อโบราณไว้สองแบบด้วยกันก็คือแบบพิมพ์นิยมนะฮะและแบบพิมพ์ขี้ตาฮะ ซึ่งแต่ละแบบก็แยกแม่พิมพ์ย่อยออกมาได้อีกหลายแม่พิมพ์ด้วยกัน และในสังคมนะฮะผู้นิยมพระเครื่องถือว่าพระรูปเหมือนนะฮะของท่านนะ นิยมมากที่สุดนะฮะราคาก็ต้องมีเงินถึงสองล้านบาทเลยทีเดียวครับผมถึงจะมีไว้ครอบครองได้ อันดับที่แปดครับผมนะพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะที่พบในกู่เดียวกับพิมพ์หน้ากลางนะครับนะฮะและก็หน้าแก่ฮะ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้ากลางฮะพระพักดูแก้มจะคล้ายๆกับคนแก่ ส่วนพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนี้นะครับพระพักจะดูอิ่มเอิบนะฮะดูเหนือดูหนุ่มกว่า องค์พระจะดูล่ำสันกว่านั่นเองนะครับ จึงได้เรียกกันว่าพิมพ์หน้าหนุ่มนั่นเองฮะพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนี้ฮะก็ต้องมีหลักล้านเช่นเดียวกันนะครับผมฮะถึงจะมีอำนาจได้ครอบครองนะฮะ อันดับที่เจ็ดครับผมฮะพระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางฮะกู่วัดพระศรีรัตนธาตุนะฮะสุพรรณบุรีฮะ พระผงสุพรรณนะฮะเป็นพระที่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีฮะนับว่าเป็นพระเครื่องที่หายากเช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งพระที่สวยๆสมบูรณ์ยิ่งหายากมากๆพระที่พบเห็นกันอยู่ก็มีสามพิมพ์ด้วยกันก็คือพิมพ์หน้าแก่ฮะพิมพ์หน้ากลางและพิมพ์หน้าหนุ่มนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงพระผงสุพรรณนะฮะจะหมายความถึงพระเนื้อดินเท่านั้นนะฮะ คนที่มีไว้ครอบครองฮะที่เรารู้จักกันดีก็คือคุณป๋องสุพรรณนะฮะราคาก็ ไม่เบาสักเท่าไหร่นะครับผมประเมินค่ามาก็ว่ากันหลักล้านบาท มาต่อกันที่อันดับที่หกครับผมนะฮะเหรียญหลวงปู่สุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะท่านก็เป็นเกจิอาจารย์นะฮะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะมากในสมัยนั้นนะครับและท่านก็เป็นพระอาจารย์ของพลเรือเอกนะฮะพระบรมวงศ์เธอฮะ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะฮะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ส่วนเหรียญที่สร้างทันท่านนั้นก็คือสร้างตอนต้นปีฮะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกฮะผู้ที่มีไว้ครอบครองฮะเราทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะครับฮะก็คือคุณบอยท่าพระจันทร์นะฮะราคาก็หลักล้านบาทเลยทีเดียวครับ มาถึงอันดับที่ห้าครับผมฮะเหรียญเหรียญหล่อฮะเจ้าสัว ของหลวงปู่บุญนะฮะวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินนะครับผมนะฮะนับว่าเป็นเหรียญหล่อที่หายากมากๆนะครับผมนะฮะเท่าที่เห็นเป็นเนื้อทองแดงนะฮะและเนื้อเงินนะฮะ โดยเฉพาะเนื้อเงินนะฮะมีจำนวนน้อยฮะไม่พบเห็นมากสักเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ครับผมนะฮะสร้างขึ้นเมื่อคราวทำบุญอายุหลวงปู่นะฮะโดยเจ้า โดยเจ้าคุณนะฮะโดยเจ้าคุณพระ วินัยโกศลอดีตเจ้าอาวาสวัดกัลยาณิมิตรนะฮะเป็นผู้จัดการหลอมหล่อฮะที่วัดนะครับผมฮะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ทำบุญอายุหลวงปู่ครบเจ็ดรอบนะฮะเหรียญเจ้าสัวองค์นี้ถือเป็น พระเหรียญนะฮะที่ราคาแพงฮะที่สวยมากๆฮะราคาก็อยู่ที่ล้านกว่าๆนะครับเพื่อนครับ มาถึงอันดับที่สี่ครับผมฮะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมฮะในกระบวนการนะฮะในกระบวนพระปิดตา เนื้อผงคุกลักนะฮะพระปิดตาวัดสะพานสูงก็นับว่าหายากมากๆนะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านมีความเชี่ยวชาญนะฮะด้านวิปัสสนาธุระนะฮะ เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน พระของท่านนั้นนะเป็นลักษณะรูปลอยองค์สวยงามนะฮะ พระของท่านมีด้วยกันสามพิมพ์ด้วยกันก็คือพิมพ์ฉลูดนะฮะ พิมพ์ตะภาพนะฮะและพิมพ์พนมมือ ซึ่งจะมีทั้งหน้าเดียวและสองหน้านอกจากพระปิดตาแล้วฮะ หลวงปู่เอี่ยมนะฮะท่านก็ยังสร้างตะกรุดนะฮะมหาโสรสหมงคลนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นตะกรุดที่หายากที่สุดนะฮะและมีราคาสูงที่สุดด้วย พระปิดตาวัดสะพานสูงนะองค์ที่สวยที่สุดในโลกนั้นนะเป็นของคุณชัยทัศน์นะฮะเตชะไพบูลย์ มาถึงอันดับที่สามครับผมนะฮะพระลอดกรุวัดมหาวัน ก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับผมที่มีอายุมากที่สุดนะ เป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีฮะ เจดีย์กุมหาวันนะ ได้ผุพังไปตามกาลเวลาฮะองค์พระจึงกระจัดกระจายอยู่ทั่วตามบริเวณวัดนะพระลอดกุวัดมหาวันนะพระที่พบมีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันก็คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์ต้อและพิมพ์ตื้นนะฮะ ก็จะเป็นพระเนื้อดินเผาทั้งหมดนะครับผมนะฮะศิลปะที่ ใช้สร้างขึ้นมานั้นก็เป็นแบบหลีบุญชัยนะครับ พระรอดวัดมหาวันนั้นก็ถือเป็นพระสุดยอดนะฮะนิรันตรายทั้งหลายนะครับจึงเป็นพระที่นิยมกันมากนะและหายากมากเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ที่มีไว้ครอบครองนะสภาพสวยๆนั้นนะฮะของคุณชัยทัศน์นะฮะเตชะไพบูลย์เช่นเดียวกันนะครับราคาก็ประเมินไม่ได้นะครับผมซึ่งสูงมากๆเลยทีเดียว มาถึงอันดับที่สองครับผมนะฮะพระหูยานลพบุรีครับผมนะฮะเป็นพระที่ขุดนะฮะพบบริเวณพระปางฮะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี ก็ได้ค้นพบครั้งแรกนะฮะประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะฮะพระหูยานลพบุรีนะฮะที่พบเป็นเนื้อเงินนะฮะเนื้อชินเงินนะฮะมีหลายพิมพ์ด้วยกันก็คือพิมพ์ใหญ่บัวสองชั้นนะฮะ พิมพ์ใหญ่บัวชั้นเดียวนะฮะพิมพ์กลางนะฮะพิมพ์เล็กและพิมพ์ข้างรัศมี พระที่พบครั้งแรกนั้นก็จะมีผิวค่อนข้างที่จะคล้ำดำนะฮะมักจะเรียกกันว่าพระกุเก่าฮะที่ด้านหลังพระมักจะเป็นแบบลายผ้านะครับต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด นะฮะมีการพบอีกครั้งนะฮะ พระที่พบในครั้งนี้จะมีผิวประหลอดขาวสดใสฮะเรียกกันว่าพระกุใหม่ นี่ก็คือพระอีกองค์นะของคุณชัยทัศน์นะฮะเตชะไพบูลย์นะครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งครับเพื่อนๆครับก็คงหนีไม่พ้นพระล่วงหลังปืนนะฮะพระล่วงหลังลางปืนนะฮะอำเภอศรีสัชนาลัยฮะจังหวัดสุโขทัยนะครับ จักรพรรดิพระเครื่องเนื้อชิน ก็ถือว่าเป็นจักรพรรดินะแห่งพระเครื่องเนื้อชินนะครับผมฮะการขุดพบครั้งแรกเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามฮะ ที่บริเวณหน้าพระปาง หน้าพระปางประธาน ซึ่งจำนวนที่พบก็ประมาณสองร้อยกว่าองค์เท่านั้นนะครับผมฮะแต่ก็เป็นพระที่ชำรุดเสียหายฮะ เป็นส่วนมากนะครับฮะที่สมบูรณ์จริงฮะนับว่าพบน้อยมากๆฮะ พระที่พบฮะเป็นเนื้อชินนะฮะตะกั่วสนิมแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับ และก็พบเนื้อชินเงินบ้างนะฮะปะปนกันมาเล็กน้อยนะครับเอกลักษณ์สำคัญนะฮะคือที่ด้านหลังองค์นะฮะ ด้านหลังองค์พระจะเป็นร่องรางนะฮะจึงได้ชื่อว่าพระล่วงหลังลางปืนนั่นเองนะครับ พระล่วงลางปืนนี้นะฮะเป็นพระที่ใครๆก็อยากมีไว้ครอบครองฮะแต่เนื่องด้วยราคาไม่เอื้ออำนวยนั่นเองนะครับเพื่อนครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะสิบอันดับพระเครื่องหายากฮะที่ราคาหลักล้านบาทนะครับ จะสังเกตได้ชัดว่าผู้ที่มีไว้ครอบครองฮะก็คงมีเงินมากพอสมควรนะครับ เอาละครับผมนะฮะใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ครับผมเรื่องราวพระเครื่องนะฮะของขลังต่างๆเรื่องราวของมีค่าของเก่าโบราณนะฮะเรื่องเหรียญกระสาบเรื่องหมุนเวียนนะฮะเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะฮะ เรื่องมนต์ขลังต่างๆนะครับเรื่องไสยศาสตร์นะฮะก็ติดตามดูกันได้นะครับที่สำคัญครับผมนะฮะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ฮะ จะได้ไม่พลาดกับโอกาสนะฮะที่ได้รับชมเรื่องราวแบบนี้นะครับนะฮะใครที่สนใจก็เข้าชมคลิปย้อนหลังกันได้นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมนะฮะขอลาทุกคนไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ